สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้พามาปักเบ็ดนะครับ เมื่อวานมาปักไว้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็เมื่อคืนก็ไม่ได้ยาม มันไกลบ้านครับ มันส่วนใหญ่มันเป็นป่า ก็ไม่อยากยามกลางคืนครับ <laughs> ป่ามันเยอะ ก็พามาเก็บตอนเช้าเลยนะครับ มาลุ้นด้วยกันว่าจะมีผลงานกี่ตัวเหยื่อเขียดนะครับ หมายของเราก็เป็นคลอง คลองเดียวกับคลิปที่แล้วที่เรามาทำนะครับ คลองข้างถนน แต่คนละตำแหน่งกันนะครับ ขยับมาอีก เพราะว่าคลองมันยาวมากครับ วันนี้หากินน้ำเตียนครับ ส่วนใหญ่น้ำเตียน เก็บมาหลายหลังแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ยังไม่มีผลงานเลย ผมนี่ไม่เหมาะกับการหากินน้ำเตียนจริงๆ ถ้าป่ารกๆอะผมชอบ ไปลุ้นกันต่อครับ อู้อู้ อู้ ปลาช่อนครับท่านผู้ชม อันนี้มีผลงานแล้วนะครับปลาช่อนครับ นี่ครับ แต้มแรกของเรา แต้มที่หนึ่งครับ ถ้าเจอต้องรีบจับตัวแล้วครับ เพราะว่ามันติดมินแต่ละตัว มันครั้งก่อนหลุดไปตั้งหลายตัว ปลามันระแวงเบ็ดฝรั่งครับ มีคนมาตีเบ็ดฝรั่งบ่อย ข้างหน้ามีตัวแล้วครับนู่นเห็นเยื่อเบ็ดอยู่นะครับ ข้างหน้ามีตัวครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดู <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ตัวไม่โตครับ นี่ แต้มที่สอง ตัวไม่ใหญ่ไม่โต เอาละ นึกว่าจะไม่มีผลงานซะแล้วเช้านี้ ปลามันอยู่ในป่าฝั่งนู้นนะครับ ผมลงไม่ได้ มันชันมาก มันลื่น เลยต้องมาปักฝั่งนี้แทน มันก็ไม่ข้ามมากินให้เรานะครับ มันอยู่ในป่านะ ฝั่งนู้นมันเป็นป่า ผมนึกว่ามันจะข้ามฝั่งมากินเบ็ดเรา ตายครับท่านผู้ชม ปลาช่อนตาย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> นี่ ปลาช่อนไซส์วัยรุ่นครับ ตายแล้ว แต้มที่สามของเรา เอาเอาเอา ถือว่ามีผลงานนะอยู่ครับ ผลงานน้ำเตียนเราวันนี้ ไป มา มา มาลุ้นกันต่อ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม ตัวเท่าๆกันเลยปลา ปลาแถวนี้ตัวเท่าๆกันหมดเลย ใช้แดดเดียวครับ นี่ เบ็ดจะหมดแล้วครับ เหลืออีกสี่ห้าคันก็หมดละ มันน่าได้ตัวใหญ่นะครับ ในป่าผักตบเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นปากท่อน้ำไหล ไม่มีเลย เงียบเลย เก็บเบ็ดหมดแล้วครับท่านผู้ชม เบ็ดยี่สิบคันนะครับเหยื่อเขียด <laughs> เดี๋ยวผมเทปลารวมให้ดูว่าได้กี่ตัว หนึ่งตัว ตัวนี้ครับใหญ่หน่อยเช้านี้ สองตัว สามตัว สี่ตัวครับท่านผู้ชม ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เบ็ดยี่สิบคันเหยื่อเขียดก็ถือว่าพอได้ปลาแกงอยู่นะครับได้ปลาแกงได้ปลาทำแดดเดียวอยู่ โอเค คลิปนี้ก็คลิปเล็กๆสั้นๆนะครับพอเราปักเบ็ดน้อย เพราะว่าเหยื่อเรามีหน่อยเดียวครับเมื่อวานเหยื่อเหลือจากการปักคราวที่แล้ว ก็เลยเอามาปักเล่นๆทำคลิปให้ดูแค่ยี่สิบคันน้ำเตียนนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรต่อคอยติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ